เรียบร้อยครับโอนแล้วแจ้งความเสร็จก็โอนเลย
ค่ะ ค่ะ
อืม
โอนไปให้คุณกันเขาเรียบร้อยหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยประหลาดใจตรงที่ว่าเขาแขวนผมแล้วเขาซื้อโฆษณาด้วย
อ้อ
ผมก็เลยมีความรู้สึกเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ได้ด้วยเหรอมันทำกันอย่างนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ควรทำแต่ไม่เป็นไรอะไรที่คุณกันทำแล้วสบายใจ engagement ดีได้คลิปผมไปแล้วไปซื้อสื่อโฆษณาให้ดัน engagement สูงขึ้นถามว่าผมโกรธไหมโกรธถามว่าทำอะไรไหมไม่ทำเพราะเสียเวลาแต่ผมยอมรับว่าคุณกันเป็นคนดีนะครับ
พี่วัดค่ะทีนี้มาถึงเรื่องดราม่านิดนึงค่ะ
เรื่องชาวบ้านอีก
ล่าสุดได้มีการโอนเงินคืนแล้วค่ะ
เรื่องดราม่า
เรียบร้อยครับโอนแล้วโอนเมื่อวานนี้ที่ไปแจ้งความเสร็จ
ค่ะ
ก็โอนเลย
ค่ะ
อืม
นะครับบอกให้เจ้าหน้าที่บริษัทจัดการโอนนะฮะก็โอนไปให้คุณกันเขาเรียบร้อย
อืม
หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
อ่า
นะฮะเพราะว่าเขานำความทุกข์มาให้ผมเขานำเรื่องมากมาให้ผม
อืม
ค่ะ
แล้วเขาก็เอาผมไปแขวนจนทำให้อีก60คนต้อง กลายเป็นคู่กรณีที่จะต้องแจ้งความ
อืม
มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาผลักดัน
อืม
แล้วก็ที่สำคัญที่สุด ผมก็รู้สึก ประหลาดใจตรงที่ว่า เขาแขวนผมแล้วเขาซื้อโฆษณาด้วย
อ้อใน
อ่า
นะฮะ
ติ๊ก
ผมก็เลยมีความรู้สึกเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
ใน TikTok
มันทำกันอย่างนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ไม่ควรทำแต่ไม่เป็นไร อะไรที่คุณกันทำแล้วสบายใจได้ engagement ดี ได้คลิปผมไป แล้วไปซื้อสื่อโฆษณาให้ดัน engagement สูงขึ้น
อืม
ให้คนได้รับรู้มากขึ้นได้คนคอมเมนต์ตอนนี้คอมเมนต์เท่าไหร่เดี๋ยวแอบดูหน่อย
<laughs>
นะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันผมก็ไม่ค่อยได้ดูเขาแล้วล่ะ
เปิดลิงก์ครับพี่
แต่ว่าล่าสุดแล้วกันล่าสุดเพราะว่า ล่าสุดก็ประมาณ 17,000 ไปแล้วป่านนี้ไปเท่าไหร่แล้วไม่รู้เนี่ยก็ไม่แน่ใจนะฮะ
อืม
ก็ยังมีโฆษณาอยู่
อ๋อ
อืม
ก็
เรียกว่าแกอาจจะซื้อเป็นแพ็กเกจใหญ่อะฮะมันเลยโฆษณาตลอดเวลา
เออ
คือมันโชว์ใช่ไหมคะว่าเขาซื้อโฆษณายิง ad เพื่อแบบว่า
คือ จะบอกให้นะเรื่องของ โซเชียลอ่ะ
ค่ะ
บริษัทผมเก่ง
อืม
โอเคนะ
อืมคิดว่าเป็นการจงใจที่จะทำให้คนอื่นเข้ามาโจมตีเรามากขึ้นไหมคุณบอส
คืออย่างเงี้ย ถ้าคุณไม่ซื้อมันจะไม่มี
อ่า
มันจะแอบซ่อนอยู่ข้างล่างเล็กๆนิดเดียว
ค่ะ
นี่ก็คือซื้อสื่อโฆษณา ผมถามว่าการที่เขา ทำโพสต์นี้ เกี่ยวกับผม
อืม
ตรงๆแล้วปิดท้ายด้วยชวนคนไปซื้อของ
มัน
เวลาจะไลฟ์แล้วยิงแอด อย่างชนิดรัวมาก
ค่ะ
จนทำให้อันนี้ผมแคปมานานแล้ว คนเข้ามากดไลค์กว่า
ค่ะ
500,000 คอมเมนต์ 17,000 แล้วทุกคนไปดูนะทุกคอมเมนต์ เกือบทุกด่าผม ถูกไหมฮะมันเรื่องปกติ
อืม
ถามว่าผมโกรธไหมโกรธ
ค่ะ
ถามว่าทำอะไรไหมไม่ทำ
อืม
เพราะเสียเวลา
อืม
นะฮะแล้วสนับสนุน ด้วยการโฆษณายิงแอด
เออ
ทุกคนไปตีความเอาเองแต่ผมยอมรับว่าคุณกันเป็นคนดีนะครับ
เออ ครับ
พี่ณวัฒน์ค่ะ
แล้ว
ทำอย่างนี้ก็เป็นคนดีอยู่ฮะ
เขาส่งเลขบัญชีมาให้เหรอคะหรือว่า
อ๋อผมไปขออนุญาต ขอธนาคาร บอกว่าช่วยบอกผมเถอะ
ค่ะ
ผมไม่อยากที่จะต้องไปหาที่เอาเงินให้
อืม
มันยากแสนยากเพราะว่าเราไม่มีสิทธิ์เห็นเลขที่บัญชีเขา
อืม
ค่ะ
อืม
ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เราทำเรื่องร้องไป คือเขาโอนมาตอนประมาณ มูลนิธิโอนมาประมาณบ่ายสาม
ค่ะ
หลังจากนั้นผมให้เจ้าหน้าที่ขอบัญชีทำหนังสือไปเป็นทางการว่าเนื่องจากว่าเป็นการโอนผิด นะฮะโดยที่ไม่มีพันธะต่อกันจึงจำเป็นต้องโอนกลับ
อืม
อืม
ให้เหตุผลธนาคารจนธนาคารยอมส่งมอบให้เพื่อความถูกต้องนะฮะเราก็โอนกลับไปขอบคุณธนาคารด้วยครับ
อืม
นะฮะ
พี่วัดค่ะหลายคนว่ามองว่าการที่พี่วัดโอนกลับไปแบบเนี้ยค่ะเหมือนมันจะทำให้เรื่องมันไม่จบอะค่ะ
ไม่
เอาเงินเขาจบสิครับที่โอนให้เนี่ยคือจบผมอะ
อ่า
เออ
เขาไม่จบเรื่องของเขา
อ่า
เพราะว่าเงินเขาจะมาอยู่ที่ผมทำไม
อืม
เพราะผมไม่อยากได้เงินเขาแล้วผมก็ไม่อยากเกี่ยวข้อง ทาง transaction ที่มาจากเขาคุณเข้าใจไหมว่าอนาคตเราไม่รู้ว่าอะไร
อืม
คุณเข้าใจสิเพราะตอนนี้มันสารวกเรื่องกันหมดทุกคนไปพูดถึงเรื่องรถสปอร์ตทุกคนไปพูดถึงลอตเตอรี่ทุกคนไปพูดถึงบ้านหลังละเท่าไหร่หลายสิบเป็นร้อยทุกคนพูดแล้วถ้าเกิดสักวันหนึ่งเกิดมีปัญหา มันต้องตรวจเส้นทางการเงินแล้วผมก็ดันเป็นหนึ่งในเส้นทางที่เขาโอนมา
ค่ะ
อืม
ผมก็ยุ่งเนาะ
อืม
อืม
ก็คงไม่ว่างให้ความร่วมมือเท่าไหร่ก็เอาเป็นว่าจบตัดปัญหาชีวิตแล้วที่สำคัญคือถ้าเป็นส่วนตัวผมก็อีกเรื่องหนึ่งแต่โอนเข้าบริษัท
อืม
มันไม่อยากให้บริษัทไปเกี่ยวข้อง
อืม
นะเพราะบริษัทเราก็มี เขาเรียกว่ามีระเบียบปฏิบัติที่ต้องชัดเจน
อืม
นะฮะต้องโอนคืนไม่โอนคืนเราก็ได้กำไรตั้ง 50,000 สิฮะ
อ่า
เราก็จะกลายไปดูเป็นคนเลวขึ้นยิ่งขึ้นเพราะทุกวันนี้ก็กลายเป็นคนเลวในสายตาบางคนแล้วฮะ
อ่า
ค่ะ
อ่า
คนตรงมักเป็นคนเลวแต่ผมเล่นละครไม่เป็น
อ่า
โอ้โฮ
เออหลังจากที่คืนไปแล้วนี้จะพี่วัดจะถือว่าจะไม่พูดถึงกันเลยไหมคะหรือว่าจะแบบไม่โพสต์ไม่อะไรอีกแล้ว
จริงๆแล้วก็ไม่อยากพูดนะครับแต่ว่าพอเห็นยิงแอดโฆษณาวันนี้อยู่ก็
ยิงแอด <clears throat> จี๊ดใจเหรอคะพี่
ทำไมต้องยิงแอดอะครับ
เออ
เจตนาเป็นสิ่งสำคัญเนาะ
อืม
ทำไมต้องยิงแอด
เออ
อืม
ทุกคนตอบแทนนะครับทำไมต้องยิงแอดผม
ค่ะ
อืม
อ่า
ในโพสต์นี้ซึ่งโพสต์นี้ popular มาก
อา
และโพสต์นี้แหละครับคือจุดเริ่มต้นของทุกคนที่โอนมา1 สตางค์
อ่า
และในโพสต์นี้ล่ะครับมีการเชิญชวนช่วยกันมาโอน
อืม
ผลกระทบที่มีต่อผมมากมายถูกสนับสนุนโฆษณา มาจากโพสต์นี้นะ
โพสต์นี้อืม
อืม
อย่างคนเมื่อวานบอกว่าเห็นจากโพสต์นี้
ค่ะ
ที่มาวิ่งมาหาที่ออฟฟิศ
อ๋อ
อืม
แล้วก็ได้เลขที่บัญชีจากโพสต์เนี้ย
ค่ะ
อืม
ยังมีอีกหลายรายไหมคะที่ติดต่อ
อ๋อจบไปแล้วครับมีแค่6รายที่เหลือก็ไปเจอกันตาม
ค่ะ ชั้นศาล
สถานที่อันสมควร <laughs> ก็แจ้งความหมดครับ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
อืม
ตอนนี้ก็ยกหน้าที่ให้กับทนายประจำบริษัท
อืม
อ่า
เมื่อวานผมก็ไปเซ็นให้เรียบร้อยหมดแล้วเพราะว่าฟ้องในนามบริษัท
ค่ะ
ไม่ได้ฟ้องส่วนตัวเพราะว่าส่วนตัว
ค่ะ
อะไร ได้ก็ผ่านๆมันไป
อืม
อ่า
ผมไม่ได้ฟ้องเลยนะตัวคุณณวัฒน์มิได้ฟ้องใครเลยสักคนเดียว
ฟ้องในนามบริษัท
แต่บริษัทจำเป็นเพราะคุณมาจุ้นจ้านวุ่นวายก่อความเสียหายให้บริษัทเพราะโอนเข้าบัญชีบริษัท
ค่ะ
เหมือนกลั่นแกล้งครับ
แต่ตอนนี้ทางพี่ณวัฒน์ก็เรื่องก็จะจบแล้วแต่ทางคุณไอเขาก็ยังอยากได้เอกสารอะไรจากทางคุณกันอยู่พี่ณวัฒน์ว่ายังไงบ้างคะ
ก็ผมว่าไอ้เอกสารเนี่ยมันเป็นเรื่องเบสิก
อือฮึไป
คือถ้าเป็นไปได้อ่ะคุณกัน ก็ควรจะเปิดเอกสารแต่เขาไม่เปิดอ่ะ
อืม
คือเขาไม่เปิดแบบชัดเจน เขาไม่เปิดเลยอ่ะ ก็คือไม่เปิดมาตั้งแต่แรก
ค่ะ
จนนาทีนี้ก็ไม่เปิดต่อให้ใครพูดก็ไม่เปิด ผมว่านะ ไม่ว่าจะใครขอ ไม่เปิดก็คือไม่เปิดเพราะว่าดูจากลักษณะแล้วคงไม่เปิด นะฮะหรือ ถ้าเปิดถ้าช้าขนาดนี้ยังไม่เปิดอ่ะ เราก็ไม่รู้ไง ว่าสมมุติถ้าเปิด ใช่ไหมคะอย่างเช่นเอกสารทหารก็เห็นบอกว่าไปขอมา
จะ
ย้อนหลังถูกไหมฮะ
ค่ะ
ประเทศไทยอะเนาะมันก็ยากอะ อำนาจวาสนาบารมีลูกน้องเอ่ยอะไรเอ่ยมันเยอะไปหมด นะครับผมว่า อะไร นะครับ
พี่ว่าค่ะ
ท้อใจที่ไทยแลนด์นะ
พี่ว่าค่ะจากเรื่องตรงเนี้ยค่ะมันทำให้กลายเป็นเหมือนเป็นเขาเรียกว่าเหมือนแรงกระเพื่อมที่มันมีทั้งแบบเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยในหลากหลายมุมมอง
ครับ
จากคนดัง ทั้งคนดังทั้งอินฟลูเองอะไรเงี้ยค่ะพี่วัดรู้สึกไงบ้าง
ไม่เป็นไรครับตามสบายทุกคนมีสิทธิ์คิด
อืม
เราไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องคิดเหมือนเราแล้ว ทุกคนก็ไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนคุณ
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่จะอ้อนวอนก็คือ ให้เคารพซึ่งกันและกัน การจะชอบใครให้เชียร์คนนั้นใช้ตรรกะเดียวกับนางงามเลยคุณจะชอบใครคุณเชียร์คนนั้นคุณคิดว่าแบบนั้นเป็นแบบที่ถูกแล้ว นะการที่คนคนหนึ่ง จะทำอะไรก็ได้จะนู่นนี่นั่นได้หมดการจะไม่เปิดเผยข้อมูลเป็นสิ่งที่เหมาะสมและถูกต้องมันเป็นสิทธิ์ของคุณที่คุณจะคิดได้ แต่ว่าคนบางคนคิดเหมือนคุณคนบางคนคิดไม่เหมือนคุณก็ปล่อยให้เขาคิดไป คนบางคนอยากเห็นความจริงว่ามันตรงกับเรื่องที่คุณเล่าหรือเปล่าแล้วยังไงข้อเท็จจริงเป็นยังไงเขาก็อยากจะคิดของเขา นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต่างคนต่างคิดต่างคนต่างเคารพ
อืม
และคนที่จะตัดสินได้ก็คือกฎหมายหรือมวลชนเพราะเดี๋ยวนี้ต้องพูดตรงๆว่ากฎหมายอย่างเดียวช่วยไม่ได้ มวลชนหรือสื่อมวลชนเท่านั้น ที่จะเป็นแรงผลักดันให้กฎหมายศักดิ์สิทธิ์ และสามารถใช้กฎหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนทุกคนด้วยว่า พยายาม ใช้อาชีพที่มีอยู่ ช่วยเหลือประเทศไทยในทุกมิติ ไม่ใช่กับใครคนใดคนหนึ่งหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งต้องใช้กับทุกคน ไม่ถูกใจผมสงสัยผมใช้กับผม ผมยินดีเปิดให้ดูทุกเวลาถ้าถาม และเวลาการพูด เรา record digital footprint มันบอกเราว่าเมื่อวานนี้คุณพูดอะไรวันนี้คุณต้องเคารพคำพูดของคุณ ไม่ใช่ วันนี้พูดอีก3วันพูดอีกแบบหนึ่งอีก4วันพูดอีกแบบหนึ่งแล้วเราจะต้องอยู่กับคนที่พูดไปมาไม่เหมือนเดิม แล้วเราจะต้องเคารพแบบนั้น เราก็ไม่รู้จะอยู่แบบคำมั่นสัญญาด้วยอะไรอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับฝากพี่ๆอินฟูทุกคนด้วยเพื่อนๆทุกคนด้วยครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราเห็นเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องตลก เรื่องง่ายมากที่เราจะ มองผ่านผมว่าอย่ามองผ่านนะครับอย่างเช่น บางคนบอกไม่สนิทกับเบน
อืม
นะฮะบอกว่าแค่ลูกเรียนโรงเรียนอินเตอร์ด้วยกันแล้วก็เลยชอบกันแต่วันต่อมาอีก2วันภาพถือกระเป๋าที่สายงานผมถามว่าเมื่อวานนี้คุณพูดอะไร คนไทยไม่เกิดการละอายอีกแล้ว คนทำไม่เกิดการละอายใจ สื่อมวลชนหรืออินฟลูเอนเซอร์ บางคนก็ท้อที่จะติดตามหรือกล่าวถามหรือติดตามถาม มันก็เลยปล่อยให้คนเนี่ยเป็นแบบนี้มากขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นทุกคนต้องช่วยกันกฎหมายมันยากมากในปัจจุบันเพราะคุณก็รู้ว่าสภาพรัฐบาลมันเป็นแบบไหนนะฮะแล้วแต่ละรัฐบาลเขาคุมกระทรวงอะไรกัน นะฮะเหมือนคุณไปกล่าวหาลูกเขาว่าคุณพ่อเขาก็ต้องบอกว่า no อย่าเข้ามา แล้วถ้าเกิดคุณไปยืนเยอะๆคนมันอาจจะช่วยได้ ถ้าคุณไปยืนแค่2คนหน้าบ้านเฮ้ยลูกคุณเกเรลูกคุณไปติดยาเฮ้ยออกไป คุณก็ต้องออกเพราะฉะนั้นช่วยล้อมสิ่งที่ผิดปกติกันเยอะๆแล้วสังคมจะน่าอยู่ยิ่งขึ้น